สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นฝูงคนเด้อมาพบปะกับสองสาวสก้อยกับปตานเนาะมื่อในซาสก้อยออกมานาคนเดียวตอนเช้าเนาะแต่ว่าพี่นุ่นกับปีใหม่ออกที่รังซาสก้อยตื่นก่อนซาสก้อยเลยออกก่อนเช้าเชื่อว่าเช้ากับ่เช้าพ่อแม่พี่น้องอยากซ้ายตื่นแต่ว่ามันโบเห็นตะเวิทเนาะซาสก้อยออกมาแต่เช้าพ่อว่าเสียดเฮิรมเนาะพ่อว่าเนยเสียดเฮิรมพ่อแม่พี่น้อง ตอนมานำทางพอดีเพาะกันนะคะซาก้าอยบดได้ถ่ายคลิปเพิ่นเนาะเพราะว่าซากชก้อยบดได้ใช้ทิมการ์ดกล่องกับประธานในสกักพอดีพบเจอเพิ่นเพิ่นกับว่าว่าเราต้องพาหรอเพื่อนว่าจะพาไปใช่บะมีหน้าดำเพื่อนว่าข่อยดำแด่เ่อนเด่ดเพือเ่อนพี่น้องเพื่อนมาสินเนาะเขาบอกฮะคุณดำจนไหนวะเว้เพื่อนว่าเพิ่นดำแต้เลิกเล,ลิกจักแต่จักมุ่งนะเพื่อน่าพี่น้องเอ้ยบาหูนะเพืนะ่อนเนาะ ไปอาชีบแบบเตะเพื่อใช้ลำบอสจะดึกเลิกอะนะแต่บอสท่านไหนเห็นหุ่งจะตีสี่หรือเ่าตีสามตีสี่บอสจักกระเพิ่นเนาะเพรือว่าไปกับบอสทีหน้าดำไป็นะเพราะว่าคนไทยคนขาดเข้ากับบอสท่านไหนมาไทยมาขาแล้วก็นน้ำมันกระเบิดเนี่ยพรามันเป็น้องก็เจอคนไทยคนไทยกันเนาะเจอไอ้รถคนไทยเราก็ว่าให้ซื้อน้ำมันมาซช้ตะค้อยก็เลยบอกไปใหม่ซื้อน้ำมันมือช้าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเบิ่งกันได้วะเพิ่นดำแล้วเบิร์นแอร์เป็นปะเพิ่นดำแต่เช้าเนาะ ว่าลำหมูไบหมูบ้านนีนเรื่องหมูบ้านนี่เานานะเพื่ให้เบิง้งได้ซองหน้องอันกับสิเห็นแล้วทำมาเบิ้งกัน,นบปัดผมไปน้องเบาหน่อยที่ราฮ์ฮิมอ,อู้เป็นดำแหลยเป็นแหละตรงหมูบ้านนีนเรื่องไรตืบ เลือดทีพ like ่อแม่พ like ี่น like see. ้องเห็นะแหลเห็นท yeah, ี uh ่ว um ่าน้องอันถ่ายเป็นว่ายูเลิศยูกลางขาแมันลำอะไรเป็มมมีอ่ะนะแม่กับแม่นพ่อแม่พี่น้องเออหน้าแก่นแก่นแข็งโคตรแข็งนี่มองกลางค่ะเดี๋มันฉิมอันฉิมองเห็นในหนึ่งเดีดยวเป็นบงบงค่ะเป็นน้ำอะไรน้องปักอะไรเราบอกเป็นยังน้องพ่อแม่พี่น้องว่าห้างอะไรที่เดียดห้ามห้างแห้งไปน้ำคงลงแข็งเด้งได้ก็ไรกระเดี่ยวนาะมันแข็งเกินพ่อแม่พี่น้อง แอบแข็งจนแบบโอ้แข็งจนหัวสิแข็งแบบใดงแหละแข็งจนปวดเบิดนิ้วโอ้มาแต่เชาวันน่อจะได้หืมฝาดเดีอบดำเดียบร้อยวันนี้ทำอะไรดำใหม่เนาะที่เรื่องมู่บ้านนี่ว่าถ้าดำเดือบก็สิแบบตื่นเามารถก็ะสีมาดำต่อให้มันเดือบตอนเช้าเพราะไหมเพี่น้องวันน่อยชิราหืมแบบฝาดเดีอบเจ็อโด รวตัวได้รำแต่นะเสตเสาผู้เด็กตีที่ผู้จักแต่มืดๆว่าท่านในเห็นฮุ่งผู้องสัยเพิ่นอันนี้มีไฟโคมั้งรำแต่เสาแต่เล็กเนาะโอ้มีผู้น้าเบาหน่อยจะลาเฮินเพิ่นไปรำให้นะต่อไปซอยอันนั้นไปซอยร้านเนาะลูกเป็นญาติกันเนาะลูกตาบ้าว เ่นไปดำผลต่อมีแนวเหตุเพิ่ะผลมีแนวดำแต่ว่าพิ่นว่าิ่นดกกาิ่นดกกาใบแต่ว่าิ่นดกกาใบน้อยนึงเิ่นว่ะเดี๋ยวไปเบ่งอ้ว่าหน่อยใละเหมขากุ้ย <c oughs> ปีใหม่ก็พินุนมาที่หลังผนกําลังมาก thả scorpion mác con, để bé bơi cả, bao không ra hờm lập, lo queo bay, nè con này phi nón, nè bay, ít điang bay, yang đi phần <laughs> ไปพ,บบพูดเปนพี่น้องเรียกชิพาไปเบิ่งบ้านน้อยชิดาเฮิมไปอัพเดตชีวิตเพิ่นก่อนตอนเลยสมาขยันดีแท่เน,นี้ยบ้าวชิดาเฮิรนมเลยปวดโพด้ะเจ้าเนี่ย มีโบนัสมีโปรเหอเออมีโปรเดออี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ่นจ้าห้ยพี่นุ่นมากห้พี่นุ่นตกใจกว่ะผู้พึงไปน้ำตอนไหนว่ะไหวค่ะแตทั้งหรอเออ

ดำทีเนาะโอ้โหน้าดาห้างเขาโดงเค้งเด้งเจอ่าเชลาเฮิมจัดหนตื่นมาเดียวเช็ดชับเรียบร้อยจะได้เอินใช้มอกี่ทอายน้ำมอกี่เบากยังนะลูกไก่ฟอกชาวบ้านหนาวะนะลูกไก่อกลูกไก่เห็บกเชล่เิมลตาเหียดเหยียดปดนน่ะหายเหยยปินม่โดนดียไปดินไโดนนะเดี๋ยวดกเบิดก่อนมาแล้วุก้ แถาท่านนี้มากว่าแถวอือสไปหาล้านเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอหนุนมาจักหน่อยหองกองีรลายอกเดอของอย่าเง้ยโอ้มาจะเื้อพระเอกเนาะใหกับมันิเื้อมันไ็่ัจนะฮะองอยว่าาสกอย

มาสิออกมาตอนต่ามาดำหน้าให้มันเดือดจักหน่อยเราจะลาเมิมจัดเดีบ้อยดํายังวีนาดบอกอยรถกะไ้รถเด้่อไ้อเบิดรถกะสาส้วมึงเสานี่ปีใหม่กําลังซื้อมาเยู่ยล้รบอก่แล้วละว่ะมึงเสาเนี่ย่าื้อมันมัได้รึบอกเออเดี๋ยวสันบอกเขาื้อเจอเราน้ำถังมึับ โอ้ยพี่น้องนี่ก็ให้เท่าสีดำท่านไอ้ขาดมันสีดำไรอีบ่แนวนี่ไอ้เนื้อจังวะเบิ้งไปย่างเบิ้งหัดไอ้เดือเ้อเบื้องนี่ร่มยุ่เบื้องนี่หัดแล้วว่าเบื้องมันแก่นสิ ให้เน so wow, ี่ก็ให้นั่นว้าจ้าทุกคนพี่น้องเอ้ยอย่าโป่มีหดดินอีสังอะนีโป่มีหดดินโอ้ตาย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 เดี๋ยวแข็งแข็งมันหดมียังมีหนามีหนามัน่ได้โป้มีบปเห็นว่ามันแข็งเท่าไงว้าจ้าจ้วพี่ดึกนักคือให้ นั่นพอดีแล้วหัวปูมือนี่านะตายแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยอเอยากระรำคุโร่คือเองปักปักเอาที่เ้าสิปักได้แต่มันมันก็เจ็บคือกันนะพี่น้องมันก็แข็งเนาะมันแข็งกว่าเจ็บปูมือเดี๋ยวซาร์สกอยไปเอาเอาข้าวเอาควดเอาเก็กแดงกันเนาะแบบทำให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ้งใหมเ่เนาะว่าเขา สีดำไหลดื้อบ่ไหลกะดืะ้ดดอ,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 อว่าสีดำไหลช้ำไหลพ่อแม่พี่น้องแล้วเช้าสก๊อตสิมาอัปเดตให้เบิรงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิรงอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเอากล้วยกิ๊กแดงหน่อกะสิไปเอางัวต่อเนะาะเข่าให้นี่เล่นเข่าหน้าเหื่อเด้พอพ่อแม่พี่น้องอู้งะมาดิหายกา็หายก็เข่า,ขาบานอ้าวงะ กอดกึไงมึไงพวกเรากเขาวานถิ่มบันแคบหน้าไงเดี๋ยวจะไปเอางัวออกแกแบงตอนน้องงัวอู้อันนี้ขวายยู่หัวหน้าเดี๋ยวเข้ามาถาเบึงเดี๋ยวเข้ามาถาเบึงปีใหม่เนาะ แต่เพิ่งปีใหม่ปะ่ะปีใหม่จังใดเนาะเพิ่นเห็นเห็นแบบว่าหน้าดำแล้วเนาะเ่อยเพิ่นอนเดี๋ยวสิตัวปีใหม่ปะ่ะคอยมาแต่สาวแต่เลิกคอยดำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาตัวปีใหม่เนาะแต่คันเพิ่นนฉบ่ฮู้ก่อนเพื่อนเพี่น้องะยันแต่วา่าเพิ่นฉุดหูก่อนปะ่ะพอสิลาเฮิ่มเป็นคนดำเนาะจะกอดฉุดตัวไป Sao sợ quay mặt tại sao Sao sợ quay đầm đều đẹp rồi đấy Tôi hợp này Uh, nhà của mình phía nọng ơi ông à, ngoài mà kín thế nào Đại đi, khăn này Nà, thế nà sao sợ quay ốc cốc độ ạc lạ này Sao sợ so quay thay kìm cần nẻ đớp của mình phía nọng Giờ <laughs> bà cái nữa Đấy bà Mất cầm bò lẻ nó, để chứ เดี๋ยวเ้าสิไปป้งว่าออกแกแดงกันเดี๋ยวเรามาดูมาบะเบิงกันเนาะมาปีใหม่สิบจังไลยเนานะเดี๋ยวสักสกอยจุตัวปีใหม่พอแมพี่น้องหลังจากที่เ้าเอวาว่ออกแกงดงแดวปีใหม่ก็มาพอดีปีใหม่มาพอดีพอแม่พี่น้องหลังจ,จากจีบสักรสก้อยเอาว่าเรากว่าออกแล้วเสร็จเนาะ แมาดูกันเบี้ยคอ,อยคอยดาแดดน่ะล่ะฮะเออคอยคอยคอยดามาดแต่คอยมาแต่สาวลเลยคอเลยดำคอยเพื่อเอากวายออกก็องอออกงอย่างไยแดดน่ะเนี่นยตัวเอาจากเอ้า สบายดีพี่น้องโอ้ข้าถาเต่ข้าเท่ามีข้าเท้านีเทาก็ะสีดำไมยี่น้อไอไอโหลดไปใส่ดิท่านเอามาหรอเปาท่านเหหเออเอ้าเกยวบ่เยอะแกว่บ่ดิเกเกงแท้เว่มันลมมันกระลำแป๊บเดียวเขาลำห่างมันก็ยังเวลาเัยนะรถกลาบไม่พอใช้บักวักสปายอเตัอเจ้าสาที่ราเหิมรำเรียบร้อยอะคอยมา ไปเมื่อพอยอกังจะราขคว่านอตัวมันได้เงินไปขึ้นนี่นอนมีพลังงาน้องีดำามนขึ้นนี่มันล่ายูกกกาใบพ่อแหมันว่าล็อกกาใบบางร้าร้าเต๋อรลานมาเติบที่แรม่ใช่ลกเบิ้ไปมหมย่านปะดินมันมีดกแนวมันมีแนวโดนล็อกกาโดนมันย้ใช่แหละเว่อมันไปรำชอยเขาผูกเออมันมันไปรำชอยมันเเด่าอยู่มันกยขึ้นคีฮะ ่าเดียบดประเด็นขอวูาธรรมดาบมึงก็บ่ายู่คะขอกาดตื่นช้องอันนี้วะบ้านมากาดตายเบิรเหอเฮ้ยฮัตจัีใหม่ไม่เป็นไรดีใจวาพี่จะเก่งแท้

บาเด้อพี่นนองอันนี้มามันสิว่าอีูไได้ต่น่นะมันดำได้นไก่มาให้บ้าสิด้เหินเปลี่ยนน้อยดำโดนขนใบมาโอ้เดี๋ยวจะพาไปช่วยเดี๋ยวะาไปโอ้ยจะอะไรไปเปลี่ยนกระปุงอันนี้กูื่อาคืดว่าเขอะไปให้เนียอันนี้นันแคหน่อยนะฮะแคนอนะจังให้าาห้นี่ใส่ กะปุ <yap> ้นกะปุ้นกะอย่าสิเด้อกะสั่งเด้อป๊อกเออเนาะมึงว่ากันก่อนเนาะจมยาขะปุ้อยู่ว่าสิกันเถอะผ่านบ่ได้เพกบ่ได้บอกผู้ใดเนาะกบ่ได้คโลก็เลยเฮ็ดกินเองเลยว่าจงกบ่ได้เฮ็ดเน้มะพร้าวกับมะพร้าวกองเนาะอแซ่บๆเฮ็ดจกระจะเด้อข้าวมา ลูกกาอะไรอินเฮลูกกาต่ว่าอินโดน่าเจ้าหันทีมือไว้นะมึงคงทีมืออยู่บ้านมะลูกกาเราพี่น้องต้องเจ็บมือแรงเฮ้ยพี่น้องเนี่ยสาวสกอยควตัวไปกินข้าวกันเด้อวันนี้เด้อเพราะว่าไปดูกกามันเด๋วหวานเขาไปดีนะตัวเค้กหนึ่งคือพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เอาสิ ลงลามเนาะเนี่ยมาเบิ่งผ้าพ <the notes> mm ัน hmm ธุ์ชนิดมาเบิ่งบุกกะมันโผล่มันโผล่พี่ดูพี่ดับเคยหูเคยเห็นจนจนย่านจนอันนี้ยังอันนี้ยังจนย่านมม่จะนอนมึงอืพี่น้องเึงอื้อกูได้หย่านี่กะเบิ่งไว้นี่เด้อมีคนย่านอยู่แล้วฮะมีเลยแบบมันไลยเกินไล่เกินมันใหญ่พอเอาไปคนย่านมึงบุกเลยคนนี้พี่เนาะวาเซดาเฮิม

ดำนะมึงสาวไหนมาวะท่านกล้องคอยก้าวเต็มโอ้ขอตัวสามถ่ายแจ๊กสิเป็นจังได้สามเด้อผมเป็นพี่น้องเลยอันนั้นหูน่าตาจังได้กับขออภัยเล้อเดือดเอาเอาน่ะเอามาเงี้ยวๆเอามาดำก่อนกะดเงี้ยวๆเด้ที่เ้าลบมึงสาวตัวเงี้ยวเนี่ยเอามาดำขำมันชิดิบแต่ว่าเป่งหนาบอกเลยอยู่หระ Ôi nặng cả naoแกn nó, chết mướn. Người đời y như phi nong. Bưng anh nó. Để học cái gì, làm nao, cái đứa bà này, xem là kinh nghiệm cái sẽ bình luận về phi nong เอาโทรศัพท์ถ่ายยันไลตาเนาะยัพนพงไมพี่น้องไลตากลับไขี่กับ๊ายบาย